จริงๆแล้วคำว่าเรียนรู้เนี่ยมันคืออะไรกันแน่คะ คำว่าเรียนกับคำว่ารู้ประกอบกันเป็นเรียนรู้ จริงๆแล้วคำว่าเรียนนะคะ มันมาจากคำว่าบทเรียนเนาะ คำว่ารู้ก็คือเพื่อให้รู้ พอมาประกอบกันคือบทเรียนเพื่อทำให้เรารู้ ตื่นรู้ จึงกลายเป็นคำสั้นๆว่าเรียนรู้ แต่หลายๆคนนะคะ ไม่ได้ใช้ชีวิตในการเรียนรู้เลยค่ะ พอเกิดสิ่งใดหรือสถานการณ์ใดขึ้นมา เขาก็ หนีค่ะ หนีปัญหา แล้วก็ทิ้งสิ่งเหล่านั้นไป ไม่ได้บอกว่าให้คุณจมอยู่กับสิ่งเหล่านั้นนะคะ แต่หมายถึงว่าพอคุณปรับระดับพลังงานเรียบร้อยแล้วอะค่ะ สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นมา คุณควรที่จะเรียนรู้ว่าทำไมสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมา มันเกิดจากสาเหตุใด แล้วคุณพอเมื่อคุณรู้แล้ว คุณทบทวนไตร่ตรองดีแล้วในระดับพลังงานที่ดีนะคะ คุณไม่เอามันมาทำให้คุณจม แต่คุณเอามาทำให้คุณเรียนรู้ เมื่อคุณเรียนรู้สิ่งเหล่านั้นในสถานการณ์อย่างนั้นเรียบร้อยแล้ว คุณจะไม่เจอ สิ่งเหล่านี้อีกแล้วค่ะในสถานการณ์ต่างๆ แต่คุณนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณเจอ แต่คุณอ่ะจะใช้การก้าวผ่านอ่ะในอีกมุมมองหนึ่งแล้ว เพราะคุณได้เรียนรู้แล้ว แต่ถ้าคุณนะคะ หนีปัญหาสิ่งเหล่านั้นไป ข้ามมองข้ามสิ่งเหล่านั้นไป โดยที่คุณไม่ได้เรียนรู้อะค่ะ เดี๋ยวคุณนะคะจะเจอเหตุการณ์แบบเดิม ในสถานการณ์อื่น ในสถานที่อื่น ในคนอื่น ต่างเวลา ต่างสถานที่ ต่างบุคคล แต่เนื้อเรื่องมันเดิมๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ลองสังเกตในชีวิตเพื่อนๆ อาจจะมีเรื่องแบบนี้ เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราก็เคยเจอมา คล้ายๆเดิมเลย แต่ว่าพอในวันที่เราตั้งใจที่จะเรียนรู้มันจริงๆในสภาวะที่เราดีแล้วนะคะ เรามองกลับไปปุ๊บ โอเค เห็นถึงสิ่งเหล่านี้ โอเค พอเราก้าวข้ามผ่านมันได้ในสภาวะที่เราเข้าใจมากขึ้น เห็นบทเรียน เห็นเพื่อทำให้เราตื่นรู้มากขึ้น เราก้าวข้ามผ่านมากขึ้น สิ่งเหล่านั้นไม่กลับมาหาเราอีกแล้วค่ะ หรือถ้ากลับมาหาเรา เราทำสิ่งเหล่านั้นในสภาวะอื่น เราก็แก้ไขมันด้วยสภาวะจิตใจที่ดี มันเลยทำให้เราอยากจะออกมาแชร์ว่าคำว่าเรียนรู้คือบทเรียนเพื่อให้เราตื่นรู้นะคะ